พี่อ้อมขอไปดื่มน้ำแป๊บ
ไปไปดื่มน้ำไปดื่มน้ำไปดื่มน้ำ
ไปเติมน้
เป็นไงเสียงมาแล้ว
พร้อม โอ้เมื่อกี้พูดมาก
ำเพราะว่างานตัวเองใช้เสียงเยอะไป
อ่า
เมื่อยขามาก เพราะว่าคนเยอะเอ้ย
อัน อันนี้ยืนยันเพราะว่าขนาดสาม เมื่อวานสามทุ่มอ่ะคนยังอยู่ตรงสยามเลย
เพราะว่าสุดท้ายเป็นซีนูนิวไงอ่า
อ่ะโอเค ถาม
เดี๋ยวเราเอาเอาอะไรเฟล็กใช่ไหมเฟล็ก
ถามเรื่องที่พี่อ้อมเคยพูดในคุยแซบที่บอกว่าตัวเองเคยเกือบโดนลักพาตัวแล้วเราแบบ
ไปออกรายการคุยแซ่บ
อ๋อค่ะ
หมายแบบไม่ไม่ให้น้องนาวาแบบคลาดสายตาอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็แบบ
ใช่ใช่
เล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะจำได้ไหม
คือตอนนั้นอนุบาลเท่าที่จำเท่าที่จำได้ก็คือเหมือนแบบมีคนมาบอกว่าให้ให้ไปเอาดอกไม้ มีคนเอาดอกไม้มาให้เราก็แบบค่ะอะไรก็คงเดินตามเขาแตะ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 ไปพอแล้วเราไปถึงปุ๊บที่รถแล้วเขาเห็นเขาเปิดเปิดรถอ่ะเปิดรถตู้อ่ะแล้วเราก็ เอ๊ะ พ่อกับแม่ครูสั่งห้ามว่าเราไม่ควรเดินไปกับคนแปลกหน้าพอคิดได้ปุ๊บเราก็เออ ก็จะวิ่งกลับเข้าโรงเรียนเลยเออ
แล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราโดนเราโดนหลอกหรือว่ายังไงนะ
เราคิดว่าเราโดนหลอก เราคิดว่าเราโดนหลอกประมาณห้าหกขวบเราคิดว่าเราต้องเราไม่รู้ว่าลักพาตัวพอโตขึ้นมาถึงรู้แต่ภาพนั้นน่ะพอเราเราก็มันผิดจากที่คุณครูสอนพ่อแม่สอนมันห้ามแล้วห้ามใช่ไหม เออเราเราเราก็ไม่ทำเราก็วิ่งกลับเข้าโรงเรียน อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันก็เลยเป็นปมฝังใจเรามาตลอด
แล้วแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรจนพอตอนเย็นกลับบ้าน ก็จำได้ว่าพอถึงบ้าน แม่ก็ไม่ได้ถามอยู่แล้วเพราะว่าก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะแล้วเราก็เราบอกว่าแม่วันนี้แบบเราก็คงเล่าให้เขาฟังยังไงไม่รู้ว่ามีคนจะเอาดอกไม้มาให้แต่ว่าเราไม่ได้รับแล้วเขาคงถามเราอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็พอโตขึ้นมาเราเรา เราถึงรู้ว่าวันรุ่งขึ้นมีตำรวจมีอะไรแล้วเราต้องคุยกับตำรวจเด็กๆมันก็จะเป็นแบบภาพจำอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นทำพ่อกับแม่ว่ายังไง
จำไม่ได้ แต่ว่า เหมือนสมัยก่อนนะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเออมัน สมัยก่อนมันคืออาจจะมีการเรียกค่าไถ่
อ่าเงิน
ลูกนักแสดงหรืออะไรเราไม่เราไม่ทราบอะนะคะ
ไป
อืม
ประมาณนั้นเลย
พอมันมันก็เลยทำให้เราต้อง
ว่ามัน ใช่แล้วเกิดว่านาวาตุ๊โปตุ๊เป๊ะเดินขึ้นไปโอ้ตายแล้วแม่เป็นลม
อย่างนี้เราต้องกำชับเขาไหมคะว่าแบบ
สอนเลยค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเราแล้วว่าเราเป็นยังไงแล้วสอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลัวมากเพราะว่ามันจะมีพอพอตอนนั้นเราก็ไม่รู้เขาลักพาตัวไปทำอะไรใช่ไหมแต่ปัจจุบันตอนที่เราโตขึ้นมามันก็จะมีแบบสมมติว่าไปต่างประเทศแล้วก็ขายอวัยวะหนึ่งเอาไปเป็นขอทานตัดแขนตัดขาคิดดูแบบโอ้แบบ
อันอันนี้พี่อ้อมบอกน้องนาวาตั้งแต่กี่กี่ขวบ
เนาะ บอก ก็ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะตั้งแต่แบบค่อยๆบอกเขาว่าแบบไปไหนมาไหนอย่าอย่าแบบ เอ่อเดินไปก่อนแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเราเราก็เราก็เติบโตไปพร้อมลูกนะคะและอีกอย่างหนึ่งพอนาวาเป็นลูกของของเราของอ้อมใช่ไหมคะเวลาไปไหนเนี่ยทุกคนจะรู้จักน้องนาวาน้องนาวาอะไรอย่างเงี้ยคือไปในประเทศอะเราเราสบายใจแต่พอตอนเด็กๆอะพอเขาไปต่างประเทศปุ๊บเนี่ย เขาไม่รู้ไงคะว่าออกต่างประเทศแล้วอะแล้วตอนนั้นคือผ่าน immigration เขาเดินเข้าไปเลยอะแต่แม่แม่กับพ่อยัง
คุยกับตอมออยู่
ยังตมอยู่อ่ะแต่คือตัวเล็กเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเขาเดินไปเลยเราเราจะไปก็ไม่ได้เพราะตตมต่างประเทศก็ไม่ให้เราไปอ่ะแต่เขานึกว่า
คนไปได้แล้ว
มันไปได้เพราะว่าพี่ๆทุกคนน่าว่ารู้จักหมดอย่างนี้ใช่ไหมคะครั้งนั้นแหละพอครั้งนั้นปุ๊บเราก็สอนเลยพอเดินพอเดินเข้าไปใน airport แบบเดินอ่ะแล้วเราก็เฮ้ยแบบรีบหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปเองเลย
คือครั้งนั้นอะมันทำให้เหตุการณ์ที่เราเคยเจอมัน
ค่ะ มัน flashback กลับมาเลยว่าหุ้ยตายแล้วเราเราลืมไปว่า เด็กๆทุกเด็กๆทุกคนพ่อแม่น่าจะสอนอีกแบบแต่พอดีนาวาเป็นลูกเราแล้วพี่ๆทุกคนแฟนคลับทุกคนรู้จักเขาเขาก็จะนึกว่าไม่ได้มีอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอหลังจากนั้นก็ตัดแขนตัดขาขโมยอวัยวะมาเลยค่ะชุดใหญ่
คือเล่าให้ให้ฟังแบบรายละเอียดแบบ
ค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าเพราะว่าถ้าเล่า แรงไปเขาก็จะ panic
เออ
ใช่ไหมเราค่อยๆเล่าตามอายุแค่ตอนเด็กๆก็จะบอกว่าถ้ามีคนมาเอาไปจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอโตขึ้นมาประถมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่าดีกรีก็จะเพิ่มไปตามอายุตาม judgment ครอบครัวเราว่าเล่าได้ถึงขั้นไหน
แล้วจริงๆเขาเคยมาเล่าไหมคะว่าก็เคยมีอย่างนี้เหมือนกันแต่เขาแบบไหวตัว
เหตุการณ์
ไม่ไม่มีค่ะเพราะไม่ไม่ปล่อยให้เกิดโอกาสนั้นเลยค่ะ
ทันเพราะฟัง
อย่าง
เราเรารับรับเร็ว
อ๋อเราก็คือรอรับเลย
อ่าอย่างอย่างพี่อ้อมแบบดูแล
แล้วเราก็มีพี่เลี้ยง
ไม่ให้คลาดสายตาขนาดไหนคือไม่ปล่อยให้น้องไปเองเลยเราอยู่
<laughs> ไม่ปล่อย
ทุกวันนี้นาวายังนั่งรถสาธารณะอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
นั่งนั่งได้ให้นั่งค่ะนั่งนั่ง
แต่ว่า
บี ที เอสนั่ง
อ๋อ
นั่งรถแท็กซี่ก็มีแกร็บก็มีแต่ว่ามีไปกับพี่เลี้ยงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ว่างก็จะมีพี่เลี้ยง
แต่ถ้าให้ไปแบบโดดเดี่ยวไม่ได้เลย
กับเพื่อน
ยังค่ะยังแบบว่าเราก็เสพสื่อเยอะอะเสพข่าวเยอะเราก็กลัวเนาะเออ
แล้วเขาขอไปไหนกับเพื่อนไปไหมคะ
เออเขามี แบบเวลาไปไหนกับ
ยังค่ะก็จะมีอย่างงานที่สยามพาราวีนอ่ะเขาก็จะแบบไปเลยเขาก็จะอยู่กับเพื่อนห้าหกคนแต่เราปล่อยเพราะว่าเรามี
อ่า
security แล้วมันเป็นงานเราอีก
อ่า
<laughs> เราก็กล้าปล่อย
อ่ะแล้วอย่างตอนเขาไปอังกฤษอ่ะ
ตอนไปอังกฤษก็เราก็ไปดู
สะกดรอยตามลูก พี่อ้อมเราไปสะกดรอยตามลูก
อันนั้น อันนั้นคือเราแบบว่า
บ้ามากด้วยความกลัว
พี่อ้อมเป็นหนักกว่าพี่อาร์ต
พี่อาร์ตคือไม่ไปแล้วพี่อาร์ตก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจเรานิดนึงว่าจะส่งไปทำไมถ้าคือส่งไปก็ต้องปล่อยเขาตั้งแต่สนามบินไทยแลนด์ แล้วก็ไป จะไปทำไมคือเขาก็จะแบบเขาไม่ไปแต่เขาก็ไม่สามารถห้ามเราได้
แล้วแล้วน้องรู้ไหมว่าแม่ตามไปทีหลังหรือว่า
ไม่ค่ะเราเราไปส่งเลย
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเลย
เราไปกับเขาบินไปกับเขาเลยแล้วก็ไปดูว่าห้องหับเข้ายังไง มีกี่รหัสกี่ชั้นนะโรงเรียนแบบปลอดภัยไหมเมืองนั้นปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตาก็ปลอดภัย
ไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆโรงเรียนลูก
ใช่
อันนี้คือเรียนเป็นคอร์สสั้นๆใช่ไหม
เป็นสั้นๆค่ะไปสามอาทิตย์
อย่างนี้โอกาสจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกนี่จะมีไหม
ส่งได้ค่ะ
แล้วแม่ก็ต้องตามไป ไปถึงเหรอคะพี่อ้อมเราจะไปถึง
ส่งได้แต่เราค่อยๆโตไปด้วยกันมากกว่าค่อยๆทำใจไปว่าวันหนึ่งเมื่อจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราเห็นเขา รับผิดชอบ สามารถเอ่อมีปากมีเสียง มี skill การเอ่อทันคนเอาตัวรอดเราเราก็ปล่อยค่ะเราก็ปล่อยตอนนี้ก็ค่อยๆฝึกไปตามอายุเขาอาจจะฝึกช้ากว่าอายุหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า เราก็ overprotective นิดนึงอะไรเงี้ย
สอนสอนเรื่องผู้ชายมาจีบได้ยังคะ
ลูกสาวด้วย
สอนเรื่องผู้ชายมาจีบสอนแล้วแต่แต่ยังไม่มี
สอนว่าสอนว่า เออสอนว่าไงคะ
เราออกตัวตลอดเลยว่ายังไม่มีจริงหรือเปล่า
สอนว่ายังไง
ยัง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 เพราะ
เอออันนี้คือฟังลูกลูกบอกว่าไม่มี
ยังไม่มียังไม่มี
แล้วเราบอกเขาว่ายังไงคะเตือนเตือนบอกล่วงหน้า
ก็จะบอกว่าตอนนี้มันเป็นเป็นวัยเรียนแล้วก็ให้เป็นเพื่อนไปก่อนถึงจะมีคนมาแล้วเราก็ไม่ต้องปฏิเสธเราก็ไม่ต้องรับถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราให้เราเป็นเพื่อนไปก่อนใช่ดูไป เราเจอคนอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสอนเขาในในแบบที่วัยว้าวุ่นที่เราเคยเป็นอ่
อ่า
แล้วตอน
า
ถ้าจะอนุญาตคิดว่าสักเท่าไหร่ให้เขามีแฟนได้ย่ออายุ จบมปลายใช่ไหมจบมปลาย
ก็มหาวิทยาลัยเถอะ
เออ หมายถึงว่าจบมหาวิทยาลัยเลยหรือว่าเรียนก็เป็นมีแฟนได้
เรียนก็มีได้แหละแต่มันก็ต้องแบบเออพาแบบ
ไปทางที่ดี
เออมันอาจจะมี puppy love มันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วตอนตอนที่อยู่อังกฤษตอนที่มีผู้ชายมาจีบลูกตอนที่อยู่อังกฤษเป็นไงตอนนั้น
เขาก็แซวเขาก็รู้ไงเขาก็เล่าเขาก็รู้ว่าแซวแล้วเขาก็คือเราก็สร้างภูมิให้เขาไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเขาก็รู้ว่าเขาจะดีลกับกับเอ่อคนที่เข้ามายังไงและจะทำยังไงให้เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขา
อ้อมกับพี่อาร์ตใครห่วง ห่วงห่วงห่วงอะดูน่าจะเป็นพี่อ้อมมาก
คือเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงทั้งคู่แหละค่ะแต่ถ้าห่วงเนี่ยพ่อเขาก็จะห่วงอีกแบบแต่เขาจะทำใจอ่ะเขาจะทำใจกับ เขาจะแย่กับการที่ลูกโตขึ้นอ่ะ มีความเป็นสาวมากขึ้นแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เขาเขาเป็นคน proper อ่ะเขาก็จะแบบกอดหอมนุ่นแบบไม่ฟัดเหมือนเดิมมันไม่ได้เพราะตอนนี้หุ่นสรีระมันก็จะสาวแล้วเขาก็จะแบบคือแบบอะไรอย่างนั้นพ่อก็จะจ่อยไปแบบนั้นแต่ว่าเรื่องความเป็นห่วง หนุ่มเหนิมอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราเราทำเหตุดีแล้ว
อืม
ในการสอนเขาผลมันก็หวังใจว่าน่าจะน่าจะโอเคแหละนะมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่อ้อมได้บอกกับน้องแล้วใช่ไหมว่ามหาลัยเท่านั้นถึงจะมีแฟน
ไม่ไม่ก็คือแบบบอกว่าสมควรที่จะช่วงนั้นแต่ว่าถ้าลูกมีอะไรก็ มีอะไรต้องเอออะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ลูกเล่าพี่อ้อมทุกเรื่องอยู่แล้ว
เล่าเล่าตอนนี้ก็จะเล่าแต่เรื่องเพื่อนผู้หญิงคนนั้นมีอันนู้นอันนี้แต่เพื่อนมีคนนั้นชอบคนนี้คนนี้ชอบคนนั้นแล้วเราก็ถามทุกวันว่าแล้วมีคนชอบลูกไหม อุ้ยถามค่ะถามทุกวันค่ะ
แล้วลูกลูกบอกว่า
ไหนวันนี้มีอะไรไหนไหนเล่ามาซิไหนเล่ามาซิเออ
อันนี้แอบสืบใช่ไหมแอบสืบ
เป็น
บอกว่าทำตัวเนียนเป็นเพื่อน
เป็น feel เป็น เป็น feel เพื่อนเมากัน
เป็นเมาส์แต่ไม่รู้ตอนนี้ลูกขี้เมาส์มากเลย เพราะว่าเราแบบเมาส์ไงเราก็ทำเป็นเมาส์แบบเออแล้วเราก็
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
เออเพื่อนสาวแล้วเราก็ทำเป็นแบบว่าแม่ชอบคนนั้นชอบคนนี้เขาจะได้แบบมีอะไรบอกเรา
อ่าเกิดหลุดเกิดหลุด
เอออะไรอย่างเงี้ยไปไหนเราก็แบบจิ้วคนไปเรื่อยแบบเฮ้ยคนนั้นหล่อจังเลยเผื่อเผื่อแบบลูกเขาจะแบบเห็นว่าเราแบบเออ lively ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแผนของแม่ทั้งนั้นแหละ
อย่าไปบอกลูกดิฉันนะคะ
ถ้าลูก
แต่เขา
มัน
ดูอยู่
ไม่ดูข่าวเหรอ
เป็นแผน
ถ้าลูกดูอยู่
ค่อยดู
อ๋อ
นางไม่ค่อยติดอะไรอย่างเงี้ยนางจะดูแต่เครื่องสำอางค่ะวันๆวัยสาวอะเครื่องสำอางลิปสติกทาแก้มโอ้
อ่าวัยสาวเนาะ
เหมือนเราไหมคะเหมือนเราตอนตอนที่เราอายุเท่าเขาเราเป็น
ยอะไรอย่างเงี้ย
มองแล้วรู้สึกก๊อปปี้เรามาไหม
แบบเขาไหม
ยัง ของเราเริ่มประมาณมสองมสามเดี๋ยวนี้มันเขาเริ่มเร็วเนาะเพราะว่าผลิตภัณฑ์สื่อต่างๆมันเยอะร้านขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราแสบกว่าไหม เขาไวกว่า
แต่ก็คือโตทันคุณแม่
โตสูงกว่าแล้วก็ดีนะเลี้ยงลูกต้องน่าจะให้สูงกว่าเราอ่ะอืม
เออโอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ